หุ้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ ปรับกลยุทธ์ยังไงกันดี พูดคุยทิศทางหุ้นไทยบ่ายนี้กันค่ะ กับทางด้านของผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลจากบล.บัวหลวงนะคะ อยู่ในสายกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัยพรค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ บรรยากาศหุ้นไทยในช่วงวัน2วันนี้แนวโน้มคึกคักสดใสเลยนะคะ คุณชัยพรมองว่าปรับกลยุทธ์รับตลาดที่ขึ้นมาสูงในรอบ 17 ปีอย่างนี้ยังไงดีคะ
ครับก็ ผมคิดว่าคงเรายังอยู่ในส่วนของ หุ้นที่ยังอิงกับเศรษฐกิจในประเทศนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ในส่วนของตัวเลขนะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ย ในต่างประเทศเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่สามารถฟื้นตัวได้นะครับ เรายังเห็นตัวเลขในส่วนของอเมริกาเนี่ย แม้ว่าจะออกมาเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ว่าดูในส่วนของตัว ภาพที่ไปข้างหน้าเนี่ยดูเหมือนจะยังอยู่ใน แนวโน้มที่จะยังอ่อนตัวลงนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของจีนก็ดีในส่วนของยุโรปเองก็ยังมีภาพที่ยังอ่อนแออยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ย หุ้นที่อิงกับเศรษฐกิจในประเทศไทยน่าจะยัง เป็นภาพที่ยังได้รับเม็ดเงินเข้าอยู่นะครับ เราเองเนี่ยเราคง selective หุ้นเป็นตัวมากกว่า เพราะว่าถ้าดูในส่วนของตัว basket SET 50เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าหุ้นบางตัวพอลงทุนได้ หุ้นบางตัวอาจจะอยู่ในภาพที่อาจจะเริ่มอิ่มตัวในเชิงของมูลค่าพื้นฐานนะครับ ก็คงต้องมองหุ้นที่คิดว่ากำไรไตรมาส 3 ไตรมาส 4 น่าจะมีภาพที่ขยายตัวต่อเนื่อง อันที่ 2 มีแรงทนกับแรงเสียดทาน ถ้าตลาดนะครับมีการปรับตัว correction เกิดขึ้นนะครับ หุ้นพวกนี้น่าจะมีแรงเสียดทานได้ดี โดยที่เราก็คงต้องคัดว่าหุ้นเหล่านั้นเนี่ย จะต้องมี valuation ที่ไม่สูงมากจนเกินไปนักนะครับ แล้วก็มีเงินปันผลที่รองรับในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ ช่วงนี้จะเริ่มเปิดสายนะคะคุณผู้ชม โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะคะ 023383831 ถึง 3 สอบถามหุ้นรายตัวได้ใครที่ถือหุ้นอยู่อยากจะขายถึงเวลาที่จะขายหรือยังนะคะ โทรเข้ามาเลยนะคะ ส่วนกลยุทธ์ในช่วงนี้ที่บอกว่าเราต้องมีการ selective buy เป็นรายตัวนะคะ หุ้นเด่นๆของบล.บัวหลวงมีตัวไหนบ้างคะ
ครับก็ตอนนี้ที่เราคิดว่า ดูภาพในแง่ของกำไรนะครับ น่าสนใจแล้วก็ valuation เงินปันผลใช้ได้เนี่ย ตอนนี้ก็เผอิญว่าเราอยู่ในช่วงของการทำโรดโชว์ด้วยนะครับ
ค่ะ
เรามองในส่วนของกลุ่ม commerce น่าจะยังโอเค นะครับ เพราะว่าไตรมาส 4เนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่หลายๆ บริษัทน่าจะประกาศกำไรออกมาดีนะครับ แล้วก็หุ้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าพักตัวมานาน ในขณะที่ตลาดเนี่ยปรับตัวขึ้นไปทำนิวไฮเรื่อยๆนะครับ ก็หุ้น CPALL ก็เป็นหุ้นหนึ่งที่เราชอบนะครับ เราคิดว่าราคาก็ยังสามารถที่จะลงทุนได้นะครับ ราคาพื้นฐานที่เราประเมินไว้ก็คืออยู่ที่ 45 บาท นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าอยู่ในภาพที่ เป็นหุ้นที่อยู่ในธีม นะครับมี story ที่เชื่อมโยงไปกับในส่วนของ AEC ได้ดี
ค่ะ
valuation นะครับแล้วก็ growth ดูดีเนี่ย ผมยังชอบตัวสีไทย นะครับสีไทยซูเปอร์แวร์ที่ ในส่วนของตัวธุรกิจนะครับในเวียดนามก็ไปได้ดีนะครับในอินเดียก็ไปได้ดี ถ้าดูในแง่ของตัว valuation ณวันนี้เนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นยังสามารถปรับตัวขึ้นได้นะครับเพราะว่า growth ของเขาเนี่ยเฉลี่ย2ปีเนี่ยประมาณ
ค่ะ
35% นะครับแต่หุ้น
อย่างสีไทยค่ะ
ครับผม
สีไทยนี่ มีการให้เป้ายังไงคะสำหรับตัวนี้
ครับในแง่ของ valuation เนี่ยของเราเนี่ยให้ไว้ที่28 บาทแต่ผมดูว่าก็เป็นราคาที่ค่อนข้าง conservative เพราะว่าถ้าเราเทียบกับในกลุ่มของ consumer goods ด้วยกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หุ้นหลายตัวเนี่ยเทรด PE ประมาณสัก15 ถึง 20 เท่า นะครับแล้วก็ในแง่ของตัวอัตราการขยายตัวของกำไรเนี่ยดูจะด้อยกว่าด้วย นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจครับ
ค่ะเดี๋ยวไปที่สายนักลงทุนนะคะมารอแล้วคุณศศิธรค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะถามได้เลยค่ะ
ค่ะ ติดปตทที่339 บาทค่ะจะมีคำแนะนำยังไงคะ
ค่ะ
จะออกจากตัวนี้แล้วไปเล่นตัวอื่น หรือว่าให้ถือต่อไปคะ
ค่ะตัวเดียวนะคะ
ค่ะค่ะ ตัวเดียวค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ปตท.นะคะรอบนี้พลังงานยังไม่มาเลย
ครับปตท.เองเนี่ย อาจจะเป็นหุ้นที่เรายังคิดว่า Key Catalyst นะครับหรือทำให้ราคาหุ้นเขาจะปรับตัวขึ้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยอาจจะยังดูไม่ค่อยมีนะครับ
ค่ะ
สาเหตุก็เพราะว่าในแง่ของตัวรายได้ นะครับของเขาแล้วก็บริษัทลูกเนี่ยส่วนใหญ่จะเชื่อมโยงกับภาวะเศรษฐกิจนะครับในภูมิภาคด้วยนะครับ ผมคิดว่าปตท.เองอาจจะน่าจะยังแกว่งอยู่ในกรอบนะครับประมาณ320กับ340ครับ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นถ้าสมมุติว่า เราไม่ได้ เดือดร้อนอะไรมากนะครับหุ้นก็คงจะแกว่งอยู่ตรงนี้ไปสักระยะหนึ่งครับ
ก็อาจจะรอให้
ครับ
ราคานั้นดีดขึ้นมาก่อน
ครับผม
นะคะแต่ช่วงจังหวะหุ้นตัวอื่นๆขึ้นแบบนี้พอร์ตเราแดงอยู่หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยสบายอกสบายใจ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะถ้าหากว่าจะขายสักครึ่งนึงไปเข้าหุ้นที่เป็น domestic play นี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ได้เหมือนกันครับก็ได้เหมือนกันเพราะว่า คือด้วยความที่ผมไม่แน่ใจว่า น้ำหนักการลงทุนนะครับของ ท่านที่ถามมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เห็นทั้งพอร์ตก็เลยไม่รู้จะให้คำแนะนำยังไงแต่ว่าถ้าดูในแง่ของตัวปตท.เนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นอาจจะยังไม่สามารถทำ new high ได้นะครับแล้วก็บริษัทลูกของเขาคือปตท.สผ.เนี่ยมีโครงการที่จะลงทุนแล้วก็ต้องการเงินลงทุนค่อนข้างมากนะครับตัวนี้ก็จะยิ่งทำให้ราคาหุ้นปตท.สผ.และปตท.เนี่ยดูเหมือนจะขยับขึ้นทำ new high ได้ยากครับ
ค่ะสำหรับคำแนะนำของคุณชัยพรในช่วงจังหวะหุ้นคึกคักแบบนี้มีคำแนะนำแล้วก็คำเตือนให้กับนักลงทุนในช่วงนี้ไหมคะ
ครับผมคิดว่าอย่างน้อยนะครับเราลงทุนเนี่ย ก็ควรจะต้องรู้อยู่บ้างนะครับว่ากำไร นะครับของบริษัทนั้นเป็นอย่างไรนะครับ value ของหุ้นตัวนั้นเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าบางครั้งณวันนี้เนี่ยกระแสในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ จูงใจให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นหุ้นบางตัวที่บางครั้งมันเป็นในส่วนของกระแสจนเกินไป
อืม
นะครับแล้วทำให้หุ้นเหล่านั้นเนี่ยเทรดกันบางที PE 40 50 เท่า 80 เท่านะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่อันตรายนะครับยังไงเนี่ยผมคิดว่าถ้ามีโอกาสนะครับเข้าไป
ค่ะ
settrade.com ดูซะหน่อยนะครับว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ย มีนักวิเคราะห์เขาประเมินไว้ที่เท่าไหร่ นะครับก็จะทำให้เราอย่างน้อย ลดความเสี่ยงจากการลงทุนลงไปครับ
เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่ากระแสข่าวที่ปล่อยออกมานี่ข่าวจริงข่าวเท็จ
ใช่ครับ
นะคะก็ไม่รู้ว่าจะมีมูลยังไงเพราะฉะนั้นถ้าหากจะให้ดีก็ต้องหารายละเอียดหลายๆโบรกนะคะคำแนะนำหลายๆโบรกมาชั่งน้ำหนักกันก่อนตัดสินใจลงทุนในช่วงนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณชัยพรมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้หุ้นบางตัวขึ้นมาเนี่ยเกือบจะ 100% เลยนะคะใครเห็นก็อยากจะเข้าไปลงทุนนะคะผลกำไรมันช่างหอมหวานแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าในช่วงจังหวะหุ้นขาขึ้นแบบนี้ถ้าหากว่าคุณเข้าผิดจังหวะนั้นมีโอกาสที่จะติดดอยได้นะคะนั่นหมายความว่าความขาดทุนนั้นรออยู่ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะเล่นหุ้นในกระแสจริงๆนะคะนอกจากจะต้องเข้าเร็วออกเร็วแล้วก็จะต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้านด้วยนะคะอย่าตามกระแสอย่างเดียวนะคะก็ขอให้ทุกคนมีสติกับการลงทุนด้วยนะคะ